ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุยโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ปรับครม.แล้วไงชั่วโมงไหน เพราะปรับแล้วต้องเกิดประโยชน์กับชาวบ้านและชาติบ้านเมือง ไม่ใช่ปรับเพื่อกระชับอำนาจหรือปรับเนื่องจากพรรคแกนนำร่วมรัฐบาล ต้องการยึดโควต้ากระทรวงกลับมาไว้ในมือ เวลานี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ จับจ้องไปที่เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้ เพราะกระทรวงมหาดไทยนั้นเป็นมือไม้สำคัญ ที่สามารถจะอำนวยประโยชน์การเลือกตั้งให้แก่พรรคการเมืองที่คุมกระทรวงนี้ได้เปรียบกว่าคู่ต่อสู้ ทั้งระดับชาติและท้องถิ่น ซึ่งเป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร เนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน และเป็นที่รู้จักกันดีและเป็นข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเลือกตั้งสส อบจ อบต หรือนายกเทศมนตรี รวมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลประโยคฮิตติดปากก็คือเงินไม่มากาไม่เป็น เรื่องนี้ไม่ต้องปฏิเสธกัน เพราะมันคือความจริงที่ย้อนแย้งกับพรรคการเมืองและนักการเมืองที่ชอบอ้างกันเหลือเกินว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง กระแสข่าวการปรับครม.ถ้าจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไป ก็ไม่ใช่เรื่องอะไร แต่เป็นเรื่องการขบอำนาจขบเหลี่ยมระหว่างพรรคเพื่อไทยของนายใหญ่ทักษิณกับพรรคภูมิใจไทยของครูใหญ่เนวินเท่านั้น แค่นี้จริงๆไม่ใช่เพื่อชาวบ้านหรือเพื่อชาติบ้านเมือง หากย้อนกลับไปดูข่าวจะเห็นว่า ความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย มีมาตลอด และก็หลุดมาจากปากของนายใหญ่ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อระหว่างไปปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครพรรคเพื่อไทย ลงสมัครนายกอบจ.ที่จังหวัดอุบลราชธานี กรณีนายอนุทินรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนการแก้ไขระเบียบกระทรวงกลาโหมเพื่อสกัดการทำปฏิวัติว่า พรรคภูมิใจไทยอาจจะพูดเร็วไปซึ่งยังไม่ได้ถามว่าเป็นมติของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ และว่า ภูมิใจไทยรีบหล่อเร็วไปนิดขอให้หล่อช้าๆหน่อยเพราะพรรคร่วมรัฐบาลต้องฝึกการทำงานร่วมกัน สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด จากการกล่าวปาฐกถาในงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยที่หัวหิน ทักษิณแสดงอำนาจบาตรใหญ่ พูดให้ลูกพรรคในคอกฟังว่า เมื่อสองวันก่อนมีการเอาร่างพระราชกำหนดเข้าครม.ปรากฏว่า มีพรรคร่วมพรรคหลบป่วย อย่างนี้มันไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า ถ้าอยู่ด้วยกันมันต้องด้วยกันสิ ไม่อยากอยู่ต้องบอกกันให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่องห้ามหนี ต่อไปนี้ใครหนีก็ต้องบอกถ้าหนีก็ต้องส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดี คนที่ลาประชุมครม.ในวันนั้นก็คืออนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็ถือว่าโดนเต็มๆแต่อนุทินยังพลิ้วโดยให้สัมภาษณ์ออกตัวกับสื่อว่าไม่เกี่ยวกับตน เพราะเข้ามาประชุมครม.ในช่วงท้ายของการประชุมในวันนั้น นอกจากปากของทักษิณประเภทปากคอเราะได้ที่ทิ่มแทงพรรคภูมิใจไทยอยู่ตลอดเวลา ยังมีความขัดแย้งที่เป็นรูปธรรมอีกสองเรื่อง คือกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การฉีกทิ้งรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนักการเมือง และกรณีร่างกฎหมาย Entertainment Complex ที่พรรคเพื่อไทยมีผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องคาสิโนซุกไว้ในกฎหมายฉบับนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกแปด สสภูมิใจไทยไม่ยอมเสียบบัตรแสดงตนและสวสายสีน้ำเงินสายตรงของครูใหญ่บุรีรัมย์ วอล์กเอาท์ออกจากห้องประชุมในการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง อันจะนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยพรรคเพื่อไทยเป็นตัวตั้งตัวตี ผลปรากฏว่าทำให้ไม่ครบองค์ประชุมจึงต้องปิดประชุมไม่สามารถประชุมต่อไปได้เรื่องล่าสุดเมื่อ เก้า เมษายน หกแปด ก่อนปิดสมัยประชุมสภานายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ได้ประกาศกลางสภาเป็นข่าวสะเทือนเลื่อนลั่นว่า ขอประกาศต่อรัฐสภาแห่งนี้ว่าชัยชนกชิดชอบลูกชายคนโตของเนวินและกรุณาชิดชอบผมจะไม่มีวันเห็นด้วยกับคาสิโน ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้แต่ทุกฉบับหลังจากนี้แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย สิ้นเสียงชัยชนกใครก็รู้ว่าเป็นสัญญาณของระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยอันเนื่องมาจากผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวชนิดที่สร้างดาวกันคนละดวง และนับวันพรรคเพื่อไทยก็ยิ่งผวาเพราะภูมิใจไทยหายใจรดต้นคอ แบบกระชั้นชิดมากยิ่งขึ้นทุกวัน ขนาดว่าเลือกตั้งท้องถิ่นอาทิเลือกนายกอบจพรรคเพื่อไทยก็ตกเป็นรองพรรคภูมิใจไทย บรรทัดนี้พอจะเดาได้ว่าหากมีการปรับครม.กันจริงๆ พรรคภูมิใจไทยคงไม่ยอมง่ายๆที่จะยกเก้าอี้มทหนึ่งซึ่งอนุทินนั่งอยู่คืนให้แก่พรรคเพื่อไทยและก็คงจะนำไปสู่การเฉดหัวพรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาล จากรัฐบาลผสม สิบเอ็ด พรรคในเวลานี้ สามร้อยยี่สิบสอง เสียง เมื่อตัดพรรคภูมิใจไทยที่มีเสียงจริงๆ หกสิบเก้า เสียงออกไป ก็ยังเหลืออีก สองร้อยห้าสิบสาม เสียง ถือว่ายังมีเสียงข้างมากแบบน้ำปริมๆ แต่เกินกึ่งหนึ่ง ซึ่งหากพรรคเพื่อไทยจะดึงพรรคประชาชนที่มีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียงเข้ามาร่วมด้วย น่าจะเป็นงานใหญ่ คงลำบาก สุดท้ายต้องประคองไปก่อน แล้วหาพรรคเล็กๆจากซีกฝ่ายค้านมาเติม และเมื่อกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านสภา ถึงวันนั้นจะยุบสภาเมื่อใดก็ได้ ประชาธิปไตยจอมปลอมก็เป็นแบบนี้ ผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมืองย่อมมาก่อนประชาชน และชาติบ้านเมืองก็แค่ข้ออ้างที่ใช้เป็นใบเบิกทางเพื่อเข้าไปแสวงประโยชน์เท่านั้น อาชีพนักการเมืองในประเทศไทยจึงเป็นอาชีพที่ส่วนใหญ่เล่นแล้วรวยกันทุกคน ชนิดที่มีกินมีใช้มากกว่าชาวบ้านเป็นเท่าทวี แต่ไร้ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty